กวนตีนไผบอกกวนไปกวนตีนบักคาบสิทธิ์กัดโปว่างมาด้วยโอ้ยกูบ่อยากพากย์วะ ศึกเดือดจากรายการไรฮะแหม่ไฟนี้รถถังจิตรเมืองนนท์เจอของเหนียวเขียวยากจากแดนปลาดิบฮะโอ้ยโอ้ยถีบปากกว่าเลยมาหมอนี่โอ้ย ยูกิ ทากุชิฮะผู้ที่ชาวญี่ปุ่นเขาเคลมนะฮะว่าเป็นอัจฉริยะทางด้านมวยไทยแชมป์ไร้เทียมทานนะแม่ไอ้นี่ก็อวยกันไส้แตกเลยฮะเกี่ยวเกี่ยวไอ้ละเกี่ยวแล้วโอ้ยเตะสั่นๆนะขึ้นก้านคอฮะแข้งซ้าย โอ้ยรถถังก็โดนเตะจนเสียอาการเหมือนกันฮะจังหวะนี้ฮะ คู่นี้ชกกันในกติกาคิกบ็อกซิ่งนะฮะแม่เมื่อสักครู่ก็เกือบหลุดโน้มคอลงมาตีเข่าเหมือนกันฮะรถถังฮะ แม่พี่แกก็มาจากมวยไทยนะ โอ้นี่แหละยูกิฮะ มีกวักมือเรียกรถถังฮะเห็นรถถังเดินไม่ออกฮะอืตัดลำตัวต่อยขึ้นบนหมัดจ้วงสาวหน้าโอ้ยมาตามนัดฮะโอ้โห ยิ้มเลอะเลยยิ้มแห้งๆครับดอกนี่โอ้ยเดินเข้าหาเตะล่างรถถังไม่สนฮะจ้วงหน้าต่อฮะถึงเก่งบอกแซมบอกมึงฮะโอ้ย โอ้โหหล่นไปอีกแล้ว โอ้นี่ต้านทานพลังหมัดของรถถังไม่ไหวฮะโอ้โหพยายามเตะล่างฮะสกัดที่ขาฮะแต่รถถังยังกัดฟันเดินลุยฮะซ้ายขวาโอ้โหระฆังช่วยฮะ โอ้โหนี่ถ้าระฆังไม่ลั่นนี่โอ้โหรถถังมีสิทธิ์ได้สามนับฮะไม่ยาสะใจเลยฮะ แต่สุดท้ายรถถังก็เป็นฝ่ายชนะไปฮะในไฟนี้